สบายดีวังเวียงตอนแลงๆครับป๊าดร้านอาหารร้านนี้ พักอยู่ใจกลางวังเวียงเลยพี่น้อง ร้านอาหาร ก็คือเส้นนี้เป็นเส้นในเส้นข้างหลังเป็นเส้น เส้นแคมน้ำแคมน้ำซองเนาะข้างหลังโรงแรมนี่เป็น เส้นสิบสามนะครับอันนี้เส้นในใจกลางเมืองวังเวียงเลยนะครับพี่น้อง สวัสดียามแลงครับพี่น้องสิสิพาย่างเลาะ เบิ่ง แสงสีเมืองวังเวียงนะครับมีแต่ฝรั่งพี่น้อง อ๋ออันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ข้างหน้า สิย่างเลาะเบิ่งครับพี่น้องไปไสก็มีแต่ฝรั่งครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งตอนแลงๆนะครับ ว่างหั้นนี่ใช้โหมดภาพยนตร์ถ่ายกล้องหลัง อันนี้กล้องหน้าครับมันก็สิบ่ชัดปานใดเนาะ อู้ร้านอาหารร้านนี้พี่น้องคักอีหลี มีแต่ฝรั่งครับพี่น้อง โรงแรมที่ผมพักนี่มีอยู่แปดชั้นเนาะ โรงแรมมอนเทนาเอ้ยคอนเทนา สิย่างลงไปหากินข้าวก่อนครับพี่น้อง แล้วก็ จั่งสิ ถ่ายให้เบิ่งเนาะแสงสีเมืองวังเวียงยามแลง เราสิย่างเลาะจักสิกินหยังดอกพี่น้อง โอ้ยฟิล ร้านขายกระเป๋าครับ ข้างหน้าเป็นตลาดมืดครับพี่น้อง ทางนั้น จักหน่อยจั่งสิย่างไปเบิ่ง เข้าซุปเปอร์ก่อนครับ อันนี้มันอิหยังอะ อ๋อ ร้านโรตีพี่น้อง โรตีลาว สิย่างไปฝั่งใดดีพี่น้องสิย่างไปฝั่งพู้น หรือว่าฝั่งตลาดมืดดี อยากย่างฝั่งไปทางตลาดมืดดีกว่าครับห่าแบบว่าเออมีของกินเล่นเนาะ ผมทันได้กินข้าวอยู่พี่น้อง กิน ข้าวเปียก อยู่บารกูลสองโอ๊ยบารกูลหนึ่ง นี่มันเมืองฝรั่งชัดๆเด้อพี่น้อง มีแต่ฝรั่งมีแต่บาร์ ที่ข่าวไอ้นั่นพี่น้อง ผมยังเป็นตาย้านบ่เซาอยู่ ข่าวอยู่ อยู่วังเวียงปีกายที่ว่านักท่องเที่ยว ตุยกินเหล้าอยู่ในบาร์นะ ย้านบ่เซาครับ บ่กล้ากินดอกครับผมนะ ปกติผมก็บ่เป็นคนแบบไปกินแนวนั้นอยู่แล้วเนาะ ซื้อแต่เบียร์ไปกินอยู่นำหมู่แล้วก็แล้วอะครับ ไปลาวกินเบียร์กับหมู่แล้วก็แล้ว บ่ได้เข้าไปผับไปบาร์แนวนั้น ผมเป็นคนบ่ค่อยมักแนวนั้นอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็ย่างไปตลาดมืดครับพี่น้อง หามีแนวกิน ถามว่าซั่นก็สิย่างกลับมาไปหากินร้านทั่วไปอยู่ในพุ่นละข้างหลังพุ่นละพี่น้อง ย่างจนเหี่ยแตกพี่น้องย่างมาตลาดมืดนะครับ หรือว่าตลาดกลางคืนนั่นแหละ มันสิคือว่าที่ไอ้สตรีทฟู้ดบ้านเฮาบ่เนาะ ของทางวังเวียงผมก็บ่เคยมาย่างเนาะ มากับป้าแตนกับลุงเผยตอนนั้นก็บ่ได้มานะครับ พักอยู่นอกเมืองทางพู้น <coughs> บ่ได้มาเที่ยวยังกลางคงกลางคืนดอก เพราะว่าเฮาบ่ได้เอารถมาตอนนั้นเนาะ นั่งรถไฟอันนี้มา มาพี่น้อง เดี๋ยวสิกลับกล้องหลังเบิ่งบรรยากาศเนาะ พู้นย่างมาแตะพุ่นพี่น้องไกลๆ เดี๋ยวจะไปเดินไปดูของกินนะครับ รถทางผีแลนเลนขวาเด้อพี่น้อง ของกินก็คือลูกชิ้น ลูกชิ้นทอด คือมีแต่ผ้า
เฮาย่างสุดตลาดเลยนะคะ สุดตลาดแล้วเลี้ยวซ้ายจะเป็นโรงแรมเฮาอยู่ฝั่งซ้ายมือ
อ้า
สุดตลาดก็จะเห็นโรงหมอนะคะ แล้วเครื่องก็จะหลาย
เพิ่นว่ามันบ่ใหญ่ส่ำหลวงพระบาง ไอ้ที่เพิ่นว่าเนาะ ไก่ อือ จะเป็นของพวกเสื้อผ้า ป๊าด สุดเลยยาวเติบอยู่เดะนี่พี่น้อง แต่ส่วนมากก็มีแต่ต่างชาติเนาะ มีแต่ต่างชาติย่าง จักสิซื้อหยังผมอะ ซื้อบ่เป็นแนวนี้ บ่ซื้อหยังไปฝากน้องไอ ซื้อเสื้อน้อยบ่ เสื้อวังเวียงครับ เสื้อที่มีบอลลูน กางเกงช้างไปไสก็พ้อ <laughs> ผมใส่บ่ได้ผมผู้ใหญ่แบบว่าย้านมันขาดเนาะยามนั่งยามหยัง มันเป็นผ้าบาง อันนี้จะแม่นของกินบ่ อ๋อแม่นหม้องนั่งกิน นั่งกินเบียร์แบบ hang out จอยๆ อันนี้มันของขายดีของฝั่งลาวเนาะยำจีน หรือว่าหม่าล่าเนาะ เขาเจ้าจะขายเป็นขีดคือยำบ้านเราล่ะพี่น้องคล้ายๆกันนั่นล่ะ อันนี้ขนมต้ม โอ้ร้านผลไม้มีบักทุเรียนนำ อ๋อ ไอศกรีม น่าจะมีแต่แบบพวกเครื่องไงนี่เนาะพี่น้อง เครื่องเสื้อผ้า พวก gift shop ของที่ระลึกจากวังเวียง น่าจะบ่มีของกินน่ะ บ่ตอบโจทย์ผมเลยตลาดเนี่ย คือย่างไกลซั่นล่ะย่างสุดบ่ล่ะผมเนี่ย มันสิมีแต่แนวเดียวบ่ มาฟังผมจ่มเด้อคลิปนี้ มีแต่เสื้อผ้าบ่ ไม่มีอะไรพี่น้อง มีแต่เสื้อผ้าจนสุดเลย สิได้ย่างกลับโรงแรมเด้อบัด มันไม่มีอะไรกินเลย มีแต่เสื้อผ้าจนสุดเลยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นร้านนวดและสปา โรตีอะคือหลายแต่ผมบ่เข้าใจ ไปไสก็เห็นแต่โรตี เพราะว่าคนเกาหลีเขาเจ้ามักกินโรตี เห็นโรตี เห็นคนเกาหลีมักกินโรตีหลายเนาะ หมดแล้ว เบิดอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวเดินไปสุดก่อน ย่างมาราธอนอีหลี เออเสื้อช้างแบบนี้ทำไมสวยจัง เพราะว่าแล้วมันจะเป็นผ้าแบบเนี้ย เกาหลีก็เยอะมาก คนเกาหลีเยอะมาก ฝั่งนี้จะไม่คึกคืนเท่าฝั่งโน้นที่ผมเดิน ผมยังหวังว่ามันจะมีของกินแถวเนี้ย อ๋อ น้อยๆหนึ่ง อันนี้คือจะเป็นแบบหม่าล่าปิ้งย่างนะ หม่าล่าปิ้งย่าง ไม้เท่าไหร่น่ะ เขาเจ้าเอิ้นปิ้งจีน ปิ้งข้าวจี่ กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งอร่อยนะพี่น้อง โรตีขายดีมาก สุดท้ายก็หนีบ่พ้นครับพี่น้อง ซื้อปิ้งไก่ ปิ้งตูดไก่ไปกินกับข้าวเหนียว มันกินเฝอมันก็บ่อุ่นท้องเนาะ มัน เราบ่ได้กินแบบอยู่เรื่อยๆอะ หนีบ่พ้นอีหลี แถวนี้ก็จะเป็นรถของทัวร์รถนักท่องเที่ยวทั้งเบิดเลยเนาะ ที่เป็น อ่า คนเกาหลีหลายๆอะพี่น้อง ย่าง อันนี้จะแต่งตัวแบบนี้จะเป็นไกด์นะ เขาก็จะมีไกด์มานำทุกๆคันนะครับ เที่ยวตลาดมืด ตลาดเสื้อผ้าก็ว่าโลด ข้อยบ่เห็นมีแนวกินอิหยัง สุดท้ายข้อยก็ได้กินข้าวเหนียวหมูปิ้ง เอ้ย ข้าวเหนียวไก่ปิ้ง ไก่ตูดไก่ปิ้งกับปิ้งหมู สี่สิบพันครับพี่น้อง ไม้ละสิบพัน ก็ประมาณสิบ สิบ สิบสี่ สิบห้าบาทครับ สิบพัน สุดท้ายก็ย่างกลับออกมาคือเก่าครับ บ่ได้หยัง ย่างออกกำลังกายซื่อ <laughs> ตลาดมืด มีแต่เสื้อผ้า กะว่าสิมาถ่ายของกินแบบลาวลาวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็มีแต่ปิ้งนั่นแหละ อันนี้มันโรตีเด้พี่น้อง ป๊าดร้านโรตี ห้าสิบพัน สี่สิบพัน ห้าสิบพันก็แม่น อ่า ร้อยหกสิบบาท เจ็ดสิบบาท ไปย่างกลับ อันนี้ก็โรตี สามสิบพัน ช็อกโกแลต นม แล้วอย่างต่ำก็สามสิบพัน สามสิบพันก็ สี่สิบสี่บาท ไปย่างกลับเรา ไปหากินข้าวเหนียวอยู่ห้อง ว่าจะย่างไปฟังพู้นต่อ ขี้คร้าน คือขี้คร้านแท้ล่ะพี่น้อง เห็นแบบว่ามันมีร้านอาหารตามสั่ง ร้านอาหารแบบ แบบคนไทยหลายเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง ย่างคือสิแม่นประมาณห้ากิโลแล้วมั้ง นี่ก็ร้านโรตีอีก ของกินอยู่นี่ก็ ค่อนข้างจะแพงนะครับ แพงกว่าหลวงพระบางมั้งผมว่า หรือว่าเท่ากันก็บ่รู้ เพราะมันเป็นเมืองท่องเที่ยวคือกันเนาะพี่น้อง เพราะร้านนี้คนก็หลายคือกัน ร้านอาหารนางบุญ เหงื่อแตกเลยผมพี่น้อง หัวเปียกเลย จอดรถหัวมุมเอียงเซ้ยเลยครับอยู่เนี่ย งงแฮง ถือปิ้งไก่ย่างตอซอตอซอมาผู้เดียว <laughs> ไปย่างเบิ่งอีกจักคราวครับ อ๋อ นี่ศูนย์อาหาร นะพี่น้องนี่ศูนย์อาหารวังเวียงอยู่นี่ No food or drink ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปไปซื้ออยู่ในพู้น ซื้อข้าวถือเข้าไปแต่ว่าบ่ได้กินได้บ่ข้อยซื้อข้าวเหนียวหรอก อยากเข้าไปเบิ่ง อันนี้ก็ร้านโรตีเหรอ อ๋อ อันนี้ร้านเบอร์เกอร์ แซนด์วิช มีโรตีด้วย แซนด์วิชปาเต้อ๋อ ร้านนี้ อาหาร ดอกคูณสาม อาหารตามสั่ง มีข้าวขาหมู มีส้มตำ แล้วเนี่ยพี่น้องผมว่าเข้าใจ อันนั้นก็โรตี อันนี้ก็โรตี อันพูดก็โรตี นี่เขาชอบกินโรตีกันจริงๆเหรอ โรตีไส้หวาน ไส้เค็ม เบอร์เกอร์ แซนด์วิช ป๊าด อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ข้าวจี่วังเวียงอะ ที่เขาเจ้าเฮ็ด เป็นแบบปาเต้นะพี่น้อง ที่ว่าที่เกิดว่ามีข่าวแม่ค้า แม่ค้าตีกันอะ อันพู้นก็แม่นเดะ อันร้านอยู่หน้าวัด วัดกลางสุวรรณ นาราม เมืองวังเวียง ก็คือสิมีแต่คือกันไปเบิดเนาะ อันนั้นก็โรตีครับ ไอ้ ไอ้โรตีวังเวียงนั่น ไส้แตกแตกนั่นอยู่ไสอะ ป๊าด หกสิบพันกีบ สามสิบห้าพันกีบ แซนด์วิชหกสิบพัน ก็ประมาณเกือบแปดสิบบาท โรตีไข่ทูน่า ชีส เจ็ดสิบพัน อ๋อ ที่เขาขายน่ะ มีทั้งแบบปาเต้ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งสิมาซื้อปาเต้ เพราะว่ามันต้องกินยามมื้อเช้า มันจั่งสิเข้ากัน ซึ่งเราก็เห็นเนาะ มีบริษัททัวร์แบบหลายแรงพี่น้อง หลายแบบหลายหลายอะ ไปไสก็เห็น ย่างมาฮอดหน้าโรงแรมแล้วก็แม่นพ้อร้านโรตีนะครับ เบอร์เกอร์ แซนด์วิช แบบนี้เลยครับ ห้าสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ตัดภาพมายามมื้อเช้าพี่น้อง อยู่โรงแรมเนาะ นี่เป็นสระว่ายน้ำโรงแรมครับ จักองศาแล้วนะ ตะเว็นทันได้ขึ้นบ่ ยามมื้อเช้าของวังเวียงหลังจากที่เราไปเบิ่ง <coughs> แสงสีกลางคืนในวังเวียงมาแล้วนะครับ อันนี้เส้นสิบสามนะครับ เส้น เส้นทางหลวงของเพิ่นเส้นเลขที่สิบสาม เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง เส้นทางหลวงเพิ่นผ่ากลางเมืองวังเวียง อันนี้เราก็เริ่มหน้า หน้าหนาวฝุ่นแบบ อื้อหือ พี่น้องอย่าให้เว้า ทางมันพังเพแบบเพสุดสุดน่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง บ่ได้ถ่ายประจานเด้อ แบบงงว่าเขาเป็นหยังคือบ่ซ่อมมันเป็นทางหลัก เนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เอาไว้ อ่า ถ้าติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็พาไปเบิ่งแสงสียามกลางคืนของเมืองวังเวียงนะครับ เมืองนัก เมืองท่องเที่ยว เมืองฝรั่งเนาะ คล้ายคล้ายกันกับพัทยาบ้านเรานั่นแหละ ที่ตื่นตาตื่นใจไปกว่านั้นแล้วก็แปลกใจก็คือมีข้าวจี่ปาเต๊มีโรตี มีเบอร์เกอร์ขายแบบหลายแรง ร้านหนึ่งสิขายอยู่สามอย่าง โรตี ปาเต๊ แล้วก็เบอร์เกอร์นะครับ เป็นอาหารแบบฟาสต์ฟูดกินง่ายง่ายของฝรั่งเนาะ แต่ว่างงแบบว่ามันขายหลายแรงแล้วก็หลายหลายร้านติดต่อกันแรงแม่นแท้ร้านอยู่หน้าวัดอะพี่น้อง ผมงงว่ามันเป็นหยังคือแบบขายหลายแท้นะครับ จนนี่ครับหลังกินข้าว กินข้าวเช้าแล้ว ผมก็สิไปย่างเลาะเบิ่งอีกเนาะ แล้วก็สิไปลองซื้อเบิ่งนะครับว่ามันเป็นแนวใดนะครับ ผมว่าผมเข้าไปเบิ่งในตอตอแล้วมันมีเจ้าดังอยู่ อยู่ในที่ผมไปถ่ายเมื่อคืนล่ะพี่น้อง อยู่ตา อยู่แถวหน้าวัด ที่ว่ามีข่าวดังแม่ค้าข้าวจี่ปาเต๊ตีกันนะครับ <laughs> โอเคครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย